มาอยู่ครับ ไม่กล้าจั่วเว้ย โอเค โอเค สวยงามมาดิคืนทุน โอ้
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ มากับเกม Speed VP Blackjack กันอีกเช่นเคยครับ ทุน 20K คลิปนี้ มา เปิดไปที่ 2,500 ครับ เปิดไปที่ 2,500 ทุนเรามาบางเฉียบนะ วันนี้ทุนเรามาบางก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันครับ มา 9 อู้ 20 โอเค20 โอเค ถ้าเจ้าไม่ black jack ก็เต็มที่ชน ถ้าเจ้าไม่ black jack ก็เต็มที่ชนไปไม้นี้ ยังไงสิ โอเคชนไป ไม้แรกน่าจะให้หน่อยนะพี่ชาย ไม้แรกน่าจะให้หน่อยวะ <laughs> ไม้แรกน่าจะให้หน่อย โอเค ไปครับเบ็ดที่ 2,500 เหมือนเดิม ไม่รีบหน้า 5 โอ้ 15ถ้า cash out ขาดทุน 1,500 ไปครับจั่ว จะไป cash out ทำไมเราเฮ้ย โอเค แตก ไม่จั่วก็โดนอยู่ดีว่ะคุณผู้ชม ก็ยอมรับสภาพไปครับ จัดไป หน้าสวย โอเค 17 แต้มเจ้าหน้า 6 ได้เล่นครับ ไม้นี้ได้ลุ้นเลย ไม้นี้ได้ลุ้นเลย เจ้าแค่หน้า 6อือหือ อือหือ ถามจริง What กูว่าแล้วเชียวกูเห็น 11 แต้มเมื่อกี้ อื้อหือเลย เห็น 11 แต้มเมื่อกี้ผมอื้อหือเลยคุณผู้ชม คิดว่าในใจยังไงกูแตกแล้ว แล้วแตกจริงครับ ก็ ถ้าไพ่สวยขนาดนั้นก็ยอมไหม โอเค 17 แต้ม โอ้ย เฮ้ย ฮะ อะไรไพ่มันอะไรจะดีขนาดนั้นน่ะ What the fuck วะ ทุบเลย คืออะไรวะคุณผู้ชม โอ้โห20 แต้มสองตาติดว่ะ เจ้า โอ้โห ไม่อยากเรียกเลยวะ มาผม cash out กลับมาเล่นก่อน cash out กลับมาเล่นก่อนครับ เจ้าหน้า10นะ ไม่อยากเล่นครับไม้นี้ ขาดทุนไป 1,900 นะ ขาดทุนไป 1,900 ครับ เจ้าหน้า10ไม่อยากเล่นแล้วแต้มเราต่ำ จริงๆจั่วได้แหละ จั่วได้แหละ มีเอทอะ แต่ผม ถอนทุนมาเล่นต่อดีกว่าวะ ดีกว่าลุ้น ถ้าเจ้า20แต้มนี่คือ หรือ blackjack ไปนี่คือก็ มีค่าเท่าเดิมครับ อย่างน้อยขาดทุนน้อย ก็ยังได้เล่นต่อ ไม้นี้มันต้องสู้แล้วว่ะคุณผู้ชม มาไหม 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 โอ้ย16โอ้ย ให้4ให้5ให้4ให้5ไม่ได้เหรอ มาอยู่ครับ ไม่กล้าจั่วเว้ย โอเค โอเค สวยงามมาดิ คืนทุน โอ้ ยังขาดทุนอยู่ 4,000 คุณผู้ชม เมื่อกี้กัดฟันอยู่แล้วนะ เมื่อกี้กัดฟันอยู่แล้วนะ เมื่อกี้กัดฟันอยู่เลยครับ ก็คือใช้ดวงเข้าสู้ครับ ใช้ดวงเข้าสู้แล้ว คือไม่อยากจั่วเว้ย ไม่อยากจั่วเพิ่ม 16 แต้มเสียวมันแตกด้วยแหละ แล้วดวงมาก็ถือว่าโอเคครับ ได้เล่นต่อ รอดตายเหมือนควายขวิดไหมเมื่อกี้ โอเค แบ็คแจ็คสวย สวยสวย สวยสวยไป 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 ขอนใหม่มาว่ะคุณผู้ชม สวยงามครับ โอเค คืนทุน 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 ค่อยโล่ง โล่ง โล่งขึ้นมาเปราะหนึ่งว่ะคุณผู้ชม <laughs> โล่งขึ้นมาเปราะหนึ่งครับ ไปต่อ สวย20แต้มมาดิ โอเคยืนไว้เลยยืนไว้เลยยืนไว้เลย ถ้าเจ้าหลังไม่สวยคือโดนเราแน่ คำเดียวครับถ้าเจ้าหลังไม่สวยคือโดนเราโอเคชนไปครับ โอ้โหขานี้เบิ้ลเข้าเอ็ด <laughs> ขานี้เบิ้ลเข้าเอ็ดแอบเสียดายเลยนะ ไปต่อ หน้าสวย สวย โอเค โอเค18แต้ม นิ่งๆครับนิ่งๆเลย18แต้มเรานิ่งๆเลยครับเจอหน้า6อย่างนี้นิ่งๆไว้ โอ้โหเบิ้ลเข้าเอ็ด แตก โอเคสวยงาม สวยงามครับ ไปต่อฮะ อือฮึ อือฮึ16แต้มโอเคนะเจ้าหน้า5ไม่แย่เท่าไหร่ครับ โอเค10มา สวย อย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยครับอย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ผมไป เฮ้ย มาครับ ค่อยๆเบ็ดแล้วกันว่ะถ้าไม้นี้เสียก็คือผมเลิกเลยครับที่ผมเบ็ดต่ำ ลดเบ็ดลงมาก็คือไม้นี้เสียผมเลิกเลยยังไงกำไรผมนอนมา17แต้มโอเคยืนครับเจ้าหน้า7ไม้นี้เสียคือเลิกเลยครับยังไงเราทุนมา 20K กำไรตอนนี้ 12,000 ครับถ้าเสียไม้นี้นะ โอเค10มา โอเคสวย สวยงาม สวยงามไป ไปครับ ค่อยๆเบ็ดครับ 3,000 พอนะ หน้า2ว่ะคุณผู้ชม 2 4 เจ้าหน้าเอ็ดแบล็คแจ็คไหมแค่นั้นแหละ ถ้าแบล็คแจ็คก็อ้าวไม่แบล็คแจ็คอย่างนี้จั่วครับ ดูขาเบิ้ลเบิ้ลเข้า21ตึงจังอะพี่ชาย11แต้มอย่างนี้สวยครับขอแค่10มาคุณผู้ชม ขอแค่10มาว่ะคุณผู้ชม โอ้โห3มา3มา ผมอยู่ครับ <laughs> ผมไม่ซีนะไม้นี้จะแตกจะได้ผมไม่ซีอยู่แล้วยังไงกำไรผมนอนมาแล้วจะแตกจะได้ผมไม่ซีอยู่แล้ว ผมไม่ซีอยู่แล้วไง แต้มน้อยก็ยืนกินได้คุณผู้ชม แต้มน้อยก็ยืนกินได้บอกคุณผู้ชมก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก็สะใจแล้ว <laughs> ต้นเกมเหมือนจะโดนนะบอกคำเดียวว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ทุน 20K กำไรไป 20,000 คุณผู้ชมกำไรไป 20,200 นะก็กำไรเท่าตัว 10 นาทีพอแล้วเอาอะไรเยอะแยะ ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยแล้วก็ใครสนใจเข้ามาเล่นเข้ามาจอยกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปนะคุณผู้ชมนะปักหมุดให้เช่นเคยปลอดภัยแน่นอนครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้า